สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ วันนี้หนิงก็จะมาให้แนวทางแล้วก็มาแนะนำเนาะหนิงอยากจะขอความคิดเห็นของหลายๆคนนะคะคอมเมนต์ด้านล่าง ไม่ว่าจะความคิดเห็นเป็นยังไงนะคะ มันเป็นแนวทางส่วนตัวของเราอยู่แล้ว มันไม่มี standard ในเรื่องนี้เลยเนาะแต่ว่ามันมีหลายๆคนที่อาจจะเจอประสบการณ์ หรือว่ามีความคิดเห็นก็คอมเมนต์ด้านล่างในการช่วยกันนะคะสำหรับสาวๆที่บอกว่าที่ถามมาด้วยว่า พี่หนิงหนูเดทแล้วทำไมเขากลับไปแล้วเขาหายไป หรือหนูคุยกับฝรั่งอยู่ประมาณ 2-3 เดือน 3-4 เดือน 1 ปีอะไรก็ว่ากันไปนะคะแชทอยู่ดีๆวิดีโอคอลทุกวันสม่ำเสมอทำไมอยู่ดีๆเขาหายไป ซึ่งมันเป็นปัญหาที่มันไม่ได้มีแต่คุณคนเดียวที่เกิดขึ้นแบบนี้ มันเป็นปัญหาไม่ว่าจะเฉพาะสายฝอ มันไม่ใช่แค่สายฝอ มันคือทั่วไปทั่วโลกแล้วแต่คนด้วยที่เจอแบบนี้นะคะ เขาอาจจะด้วยหลายๆเหตุผลหลายๆประการ อันนี้จะพูดอันดับแรกก่อน แต่ออกตัวไปก่อนนี่คือความคิดเห็นส่วนตัวเองนะ คนอื่นอาจจะเจอเหตุการณ์อื่น หรือมีความคิดเห็นอื่น คอมเมนต์ด้านล่างช่วยกัน ความคิดเห็นส่วนตัวของหนิง ถ้าผู้ชายมาเจอคุณแล้ว ผู้ชายเงียบ กลับไปแล้วเขาเงียบ เขาไม่ซีหลี <laughs> เขาไม่ติดต่อมาอีกเลย มันมีอยู่แห่แบบหลายๆเหตุการณ์แล้วคุณจะทำยังไง นี่แหละคือจะบอกต่อไป ถ้าเขามาเจอคุณแล้ว เหตุผลอย่างหลายอย่างเลยด่าอย่างแรกๆเลยที่เขามาเจอแล้วแล้วเขาเงียบ เขามาเจอแล้ว คุณไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการ คุณไม่ใช่สิ่งที่เขามองหา คุณไม่ใช่คนที่เขามองหา อย่างเช่นถ้าสมมติว่าเขามองหาผู้หญิงที่ได้ภาษา เขามองหาผู้หญิงที่ฉลาดหน่อย มองหาที่คือสเปคเขาแบบแตกต่างจากตัวคุณนั่นแหละแต่เวลามาเจอคุณ คุณอาจจะเป็นคนที่ภาษาไม่ค่อยได้ แล้วอาจจะเป็นคนที่ไม่ใช่รูปร่างหรือว่าสเปครูปร่างหน้าตาในสิ่งที่เขาต้องการนะมาเห็นตัวจริงแล้วนะคะ อีกอย่างหนึ่งเลยที่สำคัญก็คือนิสัยคุณ ผู้ชายอาจจะไม่ได้ชอบนิสัยของคุณ คุณอาจพอมาเจอแล้วคุณอาจจะเวลาไปร้านอาหารกัน หลายคนอาจจะโชว์พราวหรือโชว์สปิริตหรือโชว์ความแบบฉันเจ๋งอะไรประมาณนี้ฉันสวยฉันมีคนเลือกเยอะอะไรประมาณนี้นะ อย่างเช่นยังไง เวลาคุณไปร้านอาหารคุณอาจจะแบบประมาณแบบขี้เหวี่ยงใส่กับพวกเด็กเสิร์ฟอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าเวลาสั่งอาหารเหมือนจิกหัวน้ำเสียงมันคือคนละอย่าง หรือพูดจาไม่ดีกับคนหลายๆคนอย่างเงี้ยแสดงกริยาอย่างเงี้ยผู้ชายเขาดูคุณนะ ผู้ชายเขาดูคุณนะ ถ้าคุณแบบเยอะกับเด็กเสิร์ฟเหวี่ยงวีน อันเนี้ยเขาดูแต่ว่าเขาอาจจะไม่อะไร แต่เวลาเขากลับไปแล้วเขาไม่เอาเขียวอะและอีกอย่างหนึ่งนะคะ เวลาเขาเห็นคุณแล้วเนี่ย หลายคนอาจจะเช่น ถ้าพยายามแบบเล่นตัวเยอะอ่ะ คุณพยายามเกินไป คุณพยายามที่จะเอาเขาเกินไปพูดง่ายๆ หรือบางคนก็เล่นตัวจนแบบโอ้จะไปเที่ยวเอาให้เที่ยวต้องแบบที่หรูอยู่แพง ต้องอย่างนั้นอย่างนี้ซึ่งผู้ชายเขาอาจจะไม่ได้ชอบแบบนั้นเขาก็อาจจะตามใจเพราะว่าเขามาเที่ยวไงนะดูแล้วนี่แต่เวลาเขากลับไปเขาก็ไม่เอา อันนี้ แบบนี้เยอะมากที่ผู้ชายมาเดทแล้วผู้ชายไม่เอาคุณ ในเรื่องของการที่ผู้หญิงบางคนนะลุยไม่ได้ต้องเป็นคุณนายต้องคุณหนูแต่งตัวโอ้โหกว่าจะไปไหนแต่ละทีกว่าจะออกจากห้องได้เขียนคิ้วเป็นชั่วโมง นะซึ่งนิสัยฝรั่งเขาไม่ชอบที่จะทำให้เวลาเขาไปเที่ยวคุณจะต้องมานั่งเขียนคิ้ววาดตาปากแดงแจ่งแหว่งตลอดเวลาอย่างเงี้ยฝรั่งเขาก็ไม่โอเคเขาไม่ค่อยชอบแบบนี้มันรู้ว่าเขาเสียเวลาคือมาเที่ยวนะก็ชอบอะไรที่แบบลุยๆเขาชอบอะไรที่แบบว่าหน้าสดก็ชอบอะไรที่แบบว่า เป็นกันเองอย่างเงี้ยค่ะนี่คือสิ่งที่ฝรั่งชอบหลายๆอย่างที่ฝรั่งเขาชอบที่เวลาเขามาเที่ยวแล้วก็เจอผู้หญิงแบบนี้เขาจะรู้สึกประทับใจและอีกอย่างหนึ่งก็เหมือนกันบางคนบอกอุ้ยพี่หนูนี่แต่งตัวแต่งหน้านะแฟนก็ชอบแบบหนูชอบหนูแต่งหน้าแต่งตัวอะไรเงี้ยมันน้อยมากนะคะก็คือมันก็มีไหมมันมีนะไม่ใช่ไม่มีนะแต่ผู้ชายถามตัวเองว่าผู้ชายที่คุณคุยอ่ะคนที่เขาคุยอ่ะมันไม่ได้เป็นอย่างที่ชอบแต่งตัวไง มันก็เลยอาจจะไม่ใช่อันนี้คือยกประเด็นของคนที่ชอบลุยๆเวลาไปจะไปเที่ยวเดินเขาต้องใส่รองเท้าแทนที่จะใส่รองเท้า ผ้าใบหรือรองเท้าอะไรต้องใส่รองเท้า ต้องเส้นส้นสูงต้องอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่เข้าใจนึงไหมอันนี้คือการแต่งตัวก็มีเหตุเหมือนกันที่ฝรั่งเขามองแล้วเขาไม่โอเคเขาไม่ชอบ ซึ่งมันเยอะอ่ะเขาก็ไม่ได้โอเคไปกว่าจะได้โอ้ยกว่าจะลงทะเลทีกันแดดเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดาที่เราต้องใส่กันแดดนะโอ้นี่จะโบกแดดโบกครีมไหนจะเสื้อผ้าโอ้ยเยอะเหลือเกินกว่าจะออกไปได้อย่างเงี้ยฝรั่งเขาก็จะไม่สนใจคือไม่โอเคกับเรื่องแบบนี้เวลาเขากลับไปเขาไม่ประทับใจอ่ะเขาไม่ประทับใจในเดทแรกเอาพูดง่ายๆเขาก็เลยเวลาเขากลับไปแล้วเขาบล็อกคุณ นี่คือสิ่งที่มันใช่แล้วพวกที่แชทกันล่ะพวกที่แชทกันเนี่ยนะคะแชทกันหรือวิดีโอคอลกันเนี่ยบางทีฝรั่งเนี่ยเขารู้สึกว่าเขา ไม่ได้อยากจะหาแฟนเขาแค่อยากจะมีเพื่อนคุยแต่เผอิญมาเจอคุณ มันคุยไม่ได้อะมันคุยไม่ได้คุยไม่รู้เรื่องเพราะคุณไม่ได้ภาษานะคะเขาก็หายไป ถ้าวิดีโอถ้าคุณแชทอ่ะก็แชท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 อยู่แล้ววิดีโอคอลมา มันไม่ตรงปกกับรูปโปรไฟล์ที่คุณแต่งใส่แอปแต่งจนเกินไปอย่างเงี้ย คือ มันเขาเวลาเขาวิดีโอคอลแล้วก็เห็นหน้าคุณเขาก็1 นาที2 นาทีกดออกแล้วก็บล็อกไปเลยอย่างเงี้ยด้วยความที่บางทีเขาก็ไม่ได้ชอบใช่ไหมเขาดูแล้วมันไม่ใช่ ก็ไม่ต้องไปสนใจ เขาก็คือบล็อกไปเขาก็หายไป แล้วเขาก็เป็นสุภาพบุรุษพอที่จะบอกว่า เออ ฉันเงียบไปดีกว่าอยู่เฉยๆดีกว่า ฉันไม่ต้องมานั่งแบบว่าพร่ำเพ้อพรรณนาหรือดราม่าในการที่จะบอกว่ายังไงอะไร ฉันไม่ชอบนะ ฉันจะไปแล้วนะอะไรเงี้ยก็คือเขาไม่เสียเวลา เข้าใจไหมคะ หรือว่าบางทีถ้าเขาจะมาพูดอย่างนี้แล้วผู้หญิงบางคนอาจจะบอกโอ๊ยนะขอโอกาสฉันเถอะอย่าทิ้งฉันไปโน่นนี่นั่น เขาไม่อยากดราม่าไงเขาก็เลย ไม่เสียเวลา หายไปดีกว่า หาคนใหม่ นะหรือเขาคุยอยู่หลายคนอยู่แล้วเผอิญคุณไม่ใช่คนที่ใช่สำหรับเขาเขาก็เลยไม่คุยด้วย แค่นั้นเอง ซึ่งลักษณะเหตุการณ์แบบนี้นะคะ ที่มันจะเกิดขึ้นอะไรก็แล้วแต่ถ้ามาหากันแล้วมันไม่ใช่หรือแชทกันแล้วเปิดวิดีโอคอลกันแล้วอยู่ดีๆเขาหายไปหรืออะไรก็แล้วแต่ในลักษณะของแบบนี้ทำยังไงอ่ะ ไม่ต้องทำอะไรค่ะ ทำใจเฉยๆทำใจนิ่งๆทำใจว่างๆ เจ็บสำหรับคนที่เจอกันแล้วแล้วเขาหายไปเจ็บแน่นอนค่ะ เพราะมันไม่ได้แค่ เปิดเห็นหน้ากันแต่มันเสียอกเสียใจเสียตัวเสียเวลาอะไรก็ว่ากันไปนะคะ ทำยังไงตรงนี้คือคุณต้องทำใจแล้วก็รักตัวเองให้มากๆนะคะ อาจจะหยุดสักพักหนึ่งเรื่องการสายฝอไปนั่งแบบชิลๆอยู่ทะเลคนเดียว ลองนึกทบทวนกับตัวเองว่าสิ่งที่เราทำไป ถ้าเราคุณคิดว่าคุณทำดีที่สุดแล้ว คุณเป็นตัวตนที่สุดแล้ว คุณก็จบ คุณไม่ต้องไปคิดแล้ว เพราะคุณไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนความรู้สึกเขาได้ หรือจะไปเปลี่ยนเหตุการณ์ที่ผ่านมาได้อุ้ยก็ตอนแรกหนูก็เป็นคนว่าหนูทำตัวให้หนูเป็นตัวของตัวเองไงพี่หนูก็เลยแบบว่าหนูเป็นคนแบบเนี้ยหนูแบบคุณหนูไงหนูก็เลยเป็นแบบเนี้ยแล้วเขาไม่ชอบ ก็เผอิญว่าคนที่เขามาเดทกับคุณเขาไม่ใช่ชอบคุณหนูสไตล์แบบคุณ แต่ถามนี่ว่าคุณเป็นคุณหนูคุณต้องคิดว่าสักวันหนึ่งมันจะต้องมีผู้ชายที่ชอบสไตล์คุณหนูแบบคุณนั่นน่ะ คุณต้องให้โอกาสตัวเอง เพียงแต่ว่าณตอนนี้ก็ต้องทำใจนิ่งๆทำใจร่มๆทำใจให้สบาย รักตัวเองให้มากๆ เป็นตัวของตัวเองมันถูกแล้วค่ะ เพียงแต่ว่าคุณไม่ใช่ คนที่มาเดทคุณเขาไม่ใช่สไตล์แบบคุณ แค่นั้นเอง คุณต้องเปิดโอกาสให้ตัวเอง นะสำหรับคนที่แชทก็เหมือนกันแชทแล้วเขาไม่ชอบคุณ เปิดกล้องแล้วเขาไม่เอาคุณ ก็ไม่ต้องแปลก นะ ปรับปรุงใหม่ เรียนรู้ใหม่นะคะ ให้โอกาสตัวเองสิ่งใหม่ ๆ ให้คนใหม่เข้ามาหาใหม่ที่สำคัญ เพราะฉะนั้นสิ่งของพวกนี้นะคะ คุณต้อง ทำตัวคุณให้มีศักยภาพ แล้วมั่นใจในตัวคุณที่สำคัญคุณต้องรักตัวเองมาก ให้มากถึงที่สุดในเรื่องการเดินสายฝอในการโลกออนไลน์นะคะ แล้วคุณจะรอดกับทุกสิ่งทุกอย่าง ไปแล้วฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามอย่าลืมกดแชร์วิดีโอนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนิงด้วย บ๊ายบาย